หรือเช่นว่าเอแล้วถ้าเกิดว่าแข่งกีฬาโดยมีเงินเดิมพันเนี่ยมันพนันหรือเปล่าแต่ถ้าไปเล่นไพ่แขงเลอตเตอรี่มันพน,นันแน่ๆนะแต่ถ้าเกิดแข่งกีฬากันนี่แล้วก็ชิงเงินเดิมพันเนี่ยอย่งนี้ผิดไปพน,นปันหรือเปล่ามันจะมีจุดกั้มกึ่งเยอะนะการแข่งขันต่างๆอะไรพวกนี้นะมันลหลายเรื่องมันเริ่มกั้มกึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลื่นเลื่อนแยกมาเป็นเรื่องของหมวดทำอีกหมวดหนึ่งครบคับเป็นเรื่องเกี่ยวกับใบยุบว่าใครไปยุ่งเข้าเสื่อม ถ้าต้องการเจริญแล้วก็ห้ามยุ่งในสิ่งหเหล่านี้ทีม่มาอย่างนั้นค่ะแล้วในปัจจุบันนี้ค่ะมีรูปแบบการเล่นการพนันเนี่ยหลากหลายมากมายเลยทีเดียวเริ่มตั้งแต่เด็กนะคะก็เล่นบอลค่ะผู้ใหญ่ก็เล่นไพ่นะคะคนจนเนี่ยก็เล่นหวยค่ะคนรวยก็เล่นหุ้นคือมีหลากหลายประเทศมากมายเลยทีเดียวก็เลยอยากจะถามพระอาจารย์นี่พิงค่ะว่าตรงนี้เนี่ยมันสะท้อนเห็นอะไรในสังคมบ้างคะถ้าจะตอบชัดๆเลยว่า แสดงว่าคนในสังคมเนี่ยห่างเหินธรรมะแล้วก็เริ่มคิดอะไรแบบฉาบฉวยมองอะไรมองสั้นๆไม่ได้มองยาวๆการควบคุมตัวเองเนี่ยน้อยลงเห็นอะไรมองสั้นๆเห็นว่าเออมันลุ้นให้ชีวิตมีรสชาติรู้สึกชีวิตมันเซ็งๆอยากจะอะไรสักอย่างรู้สึกว่ามีลุ้นเช่นหามบางคนที่ซื้อรตรีซื้อทําไมไม่รู้เหรอผลออกชัดๆว่าแทงไปร้อยยังไงได้คืนมาแค่ห้าหกสิบเพราะกองสลากก็รายงานตลอดครับว่าแต่ละงวดละงวดเนี่ยมีคนแทง ซื้อลอตเตอรี่ไปเท่าไหร่แล้วก็เงินรางวัลไปเท่าไหร่เหลือส่งเข้าส่วนกลางเท่าไหร่นะก็รู้แน่ๆว่ายัางไงยังไงโอกาสการทุนอยู่ครึ่งนึ่งแล้วไปเล่นทําไมเขาตอบว่างไงเพราะว่าทาให้ชีวิตรู้สึกมันมีรสชาติออพอสิบห้าวันได้ลุ้นกันทีมีอะไรทุกอย่างที่รออยู่ย<อ>รู้สึกว่าอีกวันสองวันเดี๋ยวได้ลุ้นมลได้ลุ้นชีวิตมันมีอะไรสักอย่างเป็นเป้าหมายระยะสั้นคือคนมันเคว้งคว้างมากรู้สึกว่าอยากจะหาอะไรสักอย่างมาสร้างสีสันให้ชีวิตให้ชีวิตมีรสชาติิขึ้้นนนนตรรงงงีแสดวว่่่าาาคหหเัมจกะท ไม่รู้จะไปทำไมมันมีลักษณะคล้ายๆกับทำไมเด็กถึงไปยุ่งกับยาเสพติดยาไอแล้วก็ไปไป,ไปตามเพื่อนกเกเรเกตุงหนังสือหาไม่เรียนทําไมเด็กไม่รู้ทันอย่างนั้นวเนี่ยอน,นาคตเขาแย่เลยนะบางคนอายุสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเนี่ยแล้วไปยุ่งกับยาเสพติดอย่างนี้เนี่ยหนังสือหาไม่เรียนเขาไม่เห็นตัวอย่างเลยว่าไปทําอย่างนี้แล้วอีกสิบปีเขาจะทำยังไงยี่สิบปีชีวิตเขาจะเป็นแบบไหนบอกไม่คิดแล้วเอาแค่เฉพาะหน้าเนี่ยเพล่เพินๆให้มันหมดเป็นวันรับรู้สึกชีวิตมองแล้วมันมันว่างเปล่า สังคมอเมริกาสังคมในหลายประเทศก็เคยเกิดสิ่งนี้ขึ้นมาในยุคคิปปี้นี่เป็นต้นเนี่ยลูกผาชนเนี่ยก็รู้สึกมันไม่รู้จะหาคุณค่าชีวิตอยู่ตรงไหน,นล่องลอยไปถ้ารู้ว่าคุณค่าชีวิตที่แท้จริงคืออะไรเป้าหมายชีวิตที่แท้อยู่ตรงไหนเนี่ยจะไม่เกิดเพาอว่าเห็อจะไม่ถูกเลื่อนเฉพาะเฉพาะหน้ามาดึงลากเข้าไปเพราะเห็นเป้าจะไปตร่ไหนคนห่างเหินธรรมะต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือเอาธรรมะกลับมาสู่ใจของเยาวชนและประชาชน เราต้องต้องวิ่งกลับมานในชีว่า,ามงเมาอ,อยู่ถ้าเกิดว่ามุมมองอย่างผมเองคือเราได้สังเกตเห็น,นอย่างเช่นว่าคนที่เขามีการตั้งใจในการทําง,งานเนี่ยแน่นอนว่าก็จะเห็นเขาเนี่ยประสบความสำเร็จกับชีวิตด้วยในหน้าที่การงานคือว่าก็จะ,ะร่ำรวยนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าไปถามเรื่องของคนที่เขาไปตั้งใจที่จะเล่นการพนันครับตรงนี้เนี่ยเขาจะประสบความสำเร็จหรือว่าร่ำรวยมาได้ไหมครับระอาจารย์ต้องบอกว่าผู้ใดเจ้าตรัสเนี่ยสิ่งที่ลงตรัสมันไม่เคยผิดเลยครับว่า ผู้ชนะก็กอ่อเวงผู้แพ้ก็เสียดายซับแล้วข้อสามคือซับย่อมเสื่อมถอยับอบายมุกคือทาย,ยาความเสือ่อมเสื่อมแน่นอนเรื่องเ,เล่นพนันเป็นนักการพนันตัวยงจนกระทั่ง,งร่ำรวยเนี่ยลืมเถอะเฉะพาะเฉะพาะหน้ามือกําลังขึ้นรู้สึกตอนนี้รวยรวย,ดวย,ดวยเดี๋ยวสักพักก็จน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 อาตมาเคยเจอเมือ่อกี้นะตอนนั้นเรียนหนังสือชั้นมัธยมที่จังหวัดสกลนครครับาวน,นี้ที่หน้าบ้านก็จะมี รถเข็นขายเครื่องดื่มถยฝีมือดีนะโอ้ขยันแข็งๆทำกันพมาหากินเนี่ยแล้วก็ขึ้นชื่อลิอชาฝีมือดีขายขายดีด้วยคนมาทานเยอะแต่ว่าชอบเล่นการพนน<อ>ันไม่อยู่คราวเมือ่อกันปกติก็ได้มาเสียไปได้มาเสียไปโดยรวมก็คือจ่ายเนี่ยครัแต่มีคางมือขึ้นโอ้โหเรียกว่ากําไรจากการพนันมาหลายตังเป็นหมื่นแล้วก็ไปซื้อทีวีตู้เย็นอะไรต่างๆหอมมาเรียบร้อยโชว์เต็มบ้านเลยปรากฏว่าอีกสามวัน เครื่องยังไม่ทันแกะพลาสติกออกเลยเนี่ยขนไปคืนเพราะว่าไอ้ที่ได้มามันหมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ซื้อเข้าไว้เอาไปยกไปคืนกงหมดไม่ใช่เป็นยังไงไม่แค่เฉพาะหน้าวูบววว่าแต่ว่ามองระยะยาวแล้วเนี่ยไม่มีใครรวยเพราะการพนันมีแต่จดลงฟังเรานะอย่าอย่าไปเล่นการพนันนะรือว่าในทองว่าก็ไม่ได้มีความที่จะมีประสบความสำเร็จกับชีวิตอยู่แล้วอาจจะรวยแค่แค่พริบตาเดียวแต่สุดท้ายคือจนก็จนยาวเลยนะใช่ค่ะ แล้วก็คือตรงตรงจุดนี้นะคะในเมื่อเราเนี่ยเหมือนกับว่าคนทุกๆคนเนี่ยทราบอยู่แล้วว่าการเล่นการพนันเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบผลสําเร็จเนี่ยน้อยมากเหลือเกินแล้วก็มีผลสํารวจด้วยนะคะที่ยืนยันออกมาแล้วว่าการเล่นการพนันเนี่ยมีโอกาสสาเร็จได้แค่หนึ่งใน9 0 0 0หมเท่านั้นเองแต่ทําไมคนถึงยังนิยมเล่นนะคะแล้วก็จะมีวิธีการแก้ไขยอย่างไรให้คนเนี่ยเลิกที่จะติดการพน,นันหรือว่าเล่นการพนันได้คะ ท,ที่บอกไปแล้วว่าธรรมชาติมนุษย์ชอบลุ้นชอบเอาอชนะแล้วไม่ใช่การมานันโดยตรงแม้แต่เกมเนี่ยมันก็จะโยงว่าเอปัญหาเด็กติดเกมเราก็จะเจอค่ะก็ไม่ได้เสียตังโดยตรงแต่มันเสียสุขภาพเสียเวลาทุกอย่างเ,าเพราะความอยากเอาชนะกันถามว่าจะแก้แก้ยังไงต้องทํนกระบวนการครับความตระหนักว่าเออมันไม่ดีนะคนก็พอรู้กันอยู่ท่ายังไงจะให้รู้ตระหนักชัดเจนขึ้น มีตัวอย่างชีวิตจริงๆ,ๆที่ไปหลงติดเกมไปหลงเล่นการนานๆแล้วมันแย่ยังไงแต่ที่จะรู้ว่าเออเพราะเขาเขาเขารู้อ่ะเอาตัวอย่างเนี่ยมาทําเป็นละครเอามาทําเป็นสกู๊ปข่าวแล้วก็ออกทางสื่อให้คนเห็นกันชัดๆจนกระทั่งคนที่ไม่ยุ่งเนี่ยไม่อยากยุ่งเลยรู้สึกว่าโอ้ไม่คุ้มมาย้ำให้เห็นชัดๆนี่ก็จะช่วยในส่วนนีับ,บเป็นตัวติดเบรกเอาไว้กิจทางนีงคือว่าให้คนมาศึกษาธรรมะประพฤติปฏิบัติธรรมเป็นแรงส่งด้านบวกให้มากขึ้นนี่ข้อสอง ข้อที่สามคือว่าจะต้องจัดระบบสังคมไม่ว่าจะเรื่องกฎหมายการดูแลกฎระเบียบของสังคมนี่นะให้คุมสิ่งเหล่านี้ให้อยู่ได้จริงๆเพราะถ้าเกิดปล่อยสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นเดี๋ยวมันก็จะดึงคนที่ยังกำลังใจยังอ่อนๆไปหลงกับมันอีกเห็นต้องเอาตรงนี้มาคุมไว้ระเบียบฏิติการสังคมครับช่วยคุมไว้ต้องเบรกด้วยอีกทั้งคือสื่อนี่ถือว่าสาคัญนะสื่อสำคัญมากถ้าเกิดว,ว่ามีสื่อสีขาวที่คอยตือนตลอดเวลาบอกถึงโทษของการมานานแล้วเนี่ยจะชัเดเจนตลอดเวลาเนี่ยก็สามารถที่จะจุดได้ด้วย แต่เรกว่ามองมองในในภาพของเศรษฐกิจแล้วก็สังคมเนี hmm. <po> ่ยเห็นว่าเหมือนว่าการพันนันเนี่ยอย่างเช่นต่างประเทศนะออสเตรออสเตรเลียผมเคยไปผมเห็นก็เรียกว่าข่าวนะประจานครับคือว่าจะมีคนไปเล่นเยอะมากพอถามเขาเนี่ยผลปรากฏว่าบอกว่าพอมีคนมาเล่นเยอะสภาพเศรษฐกิจโดยรวมของเมืองนั้นโดยเมลเบิรนเ่ยที่มีคลาวเนี่ยกลับกลายว่ามีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นถ้าเกิดย้อนกลับมามาดูในประเทศไทยเนี่ยประเทศไทยจริงๆแล้วเคยมีข่าวครั้งหนึ่งว่า จะมีการเปิดบ่อนที่ภูเก็ตหรือที่ภาคใต้ถ้าเกิดว่ามีการเปิดแบบถูกกฎหมายจริงๆแล้วเนี่ยทําให้สภาพเศรษฐกิจของประเทศไทยนั้นดีจริงหรือประจักษ์ไม่จริงถามว่าเป็นยังไงเอ่ยก็ดูอย่างนี้นะว่าไปเล่นพนันเนี่ยถ้าโดยทั่วไปโดยภาพรวมๆในแง่จํานวนคนนะเราจะพบว่าคนที่ชอบเล่นเนี่ยถามว่าลอตเตอรี่ใครซื้อเยอะปรากฏว่าคนจนในซื้อเยอะพิจารือว่าเม็ดเงินอาจจะไม่มาก เศรษฐีเองจำนวนคนไม่เยอะแต่ว่าเนื่องจากไปแทงที่อาจจะแทงเยอะๆเงินเนยอาจจะดูแลต่อหัวสูงอย่างนบไปเล่นตามบ่อนอย่างที่ัสเวกัสหรือไปมากเก่าไปไวเป็ดเนี่ยจะมีคนมีฐานะหน่อยแต่ในแง่จํานวนคนเนี่ยคนยากคนจนเนี่ยด้วยสัดส่วนเปอร,ร์เซ็นต์แล้วก็เล่นมากกว่าครับแล้วเราก็รู้ว่าเล่นแล้วมันก็เสียมากกว่าได้ผลคือการพนันจะเป็นการดูดเอาทรัพยากรจากคนยากคนจนออกมาอีกแล้วถามว่าคนเหล่านี้เขาก็ยากจนอยู่แล้วเนี่ยแล้วก็เอาการพนันไปล่อเขา ดึงเอาเงินจากเข้ามาอีกเขาจะเอาต้นทุนที่ไหนมาในการประกอบธุรกิจแล้วก็ตั้งหลักชีวิตขึ้นมาได้ก็อยู่ในวงจรยิ่งจนไปเรื่อยๆแค่งโง่จนเจ็บนี่ก็แย่แล้วแถมการพระดันบุกไปอีกเนี่ยงงหัวไม่ขึ้นเลยเจอหวยบนดินใต้ดินก็ไปโอ้โหปีนึงเป็นแสนล้านเนี่ยถึงฟื้นไม่ขึ้นก็เพราะอย่างนี้แต่ถ้าเกิดตัดวงจรการพนดันออกไปได้มันเบาไปอย่างทีเดียวที่ว่าเศ,ษศรษฐกิจดีนะมันเป็นการดูดทรัพยากรจากส่วนอืน่นมาทําให้ตรงนั้นคึกคักแต่คึกคักเฉพาะจุด แต่ว่าเสื่อมโดยภาครวมทั้งประเทศโดยดรวมมันสุดต่ําลงดูทรัพยากรมาตัวนั้นคึกคักหยุดเดียวแล้วลองดูนะคนในเมืองที่มีบ่อนการพนันแม้จะถูกกฎหมายอยู่เขาจะคิดยังไงเอ่ยคิดอธิษฐานว่าทํายังไงจะให้ผู้คนทั้งหลายหลังไหลเล่นพนันที่นี่ให้มากที่สุดเศรษฐกิจจะได้ดีทั้งวันทั้งคืนจะเรกว่าทําไงคนอื่นจะมาที่นี่จะมาเจ๊งเจ๊งคือคิดอย่างเดียวให้ทุกคนเนี่ยมาแล้วก็เสื่อมเจ๊ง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 ฉันจะได้รวยครับ ยิ่งเป็นพื้นที่ไปอย่างนั้นปั๊บเนี่ยเดี๋ยวมันจะดึงดูดให้สิ่งที่ไม่ดีหลั่งไหลมาเต็มเลยก็ล,ลองคิดดูธรรมชาติว่าการสร้างระบบให้คนที่ใดที่หนึ่งทั้งวันทั้งคืนคิดหวังคนอ,นอื่นเสื่อมแย่งนะโดยคิดเอาแต่ประโยชน์ตัวเองค,คนมาเก้าคิดว่าให้คนทั้งโลกเนี่ยมีสตางค์เอาเงินมาทุ่มที่นี่เยอะๆเะะศร,รษฐกิจมาเข้าจะได้ดีราษกาจะได้ดีฉันจะได้ดีส่วนคนอื่นจะล้มละลายขายตัวยังไงช่างมันเนี่ยต้องคิดดูสภาพจิตใจคนที่คิดอย่างนี้ทุกๆวันนะครับมัน่่่่ากลลัวไไไมมมมมคคุุ้เย ต่อระบบเศรษฐกิจโดยรวมของโลกก็ตามของแต่ประเทศก็ตางม,มันจะไหม่อนกว่าดีเฉพาะจุดแต่ว่ามันเสื่อมโดยรวมก็เหมือนบอลไงถามโอ้เจ้ามือเศรษฐกิจดีนะ,ะอย่างนี้เนี่ยมันน่าจะทาให้เศรษฐกิจดีหรือเปล่าไม่ใช่เมืองคราวที่ว่าก็เหมือนสภาพเหมือนเป็นเจ้ามือแต่ว่าคนที่มาเล่นทุกคนก็คือคนมาเล่นการพนันก็จะเสื่อมไปหมดเนี่ยแต่แม่เจ้ามือสุดท้ายก็แย่ไปดูเจ้ามือการพนันจริงๆก็ไม่เห็นใครจะลุ่งระยะยาสักคนมันโชวคราวสุดท้ายก็จะมีเรื่องร้ายๆมาถึงเขาแล้วก็มีหนทางเสียทรัพย์หมดไป ครครัวทุกอย่างแย่สังคมแย่ครับไม่คุ้มกันเลยจะเอ็นเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์อะไรต่างไม่คุ้มทั้งนั้นค่ะก็ะนอเป็นทางแห่งความเสื่อมอย่างแท้จริงเลยนะคะขอกลับเรียนถามพระอาจารย์ค่ะ